แฮร์รี่เคนจะกลายร่างเป็นปีศาจแดง จากสื่อเดลิเมลรายงานว่าเดลี่เนวี่จะยอมขายแฮร์รี่เคนอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์หรือ 113 ล้านยูโร เนื่องจากแฮร์รี่เคนมีสัญญาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ถึง 1 ปีเท่านั้น และเจ้าตัวก็ไม่ยอมต่อสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วย และทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวของแฮร์รี่เคนมา ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั่นเอง อาจจะมีทีมนอกลีกที่มาเป็นคู่แข่งขัน แต่เชื่อว่าแฮร์รี่เคนจะต้องการค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีก เนื่องจากเจ้าตัวต้องการลุ้นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งอารันเชเลอร์ทำไว้ที่ 260 ประตู ซึ่งตอนนี้แฮร์รี่เคนทำไปแล้ว 204 ประตู ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเตรียมความพร้อมในการยื่นขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอาจจะมีการพูดคุยเบื้องต้นในวันพฤหัสบดีนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ ข้อดีของการได้แฮร์รี่เคนมายืนหน้าเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1. ฤดูกาลหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัว เนื่องจากแฮร์รี่เคนซัดไปแล้ว 24 ประตูในฤดูกาลนี้ เป็นรองแค่แอร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เท่านั้น 2. แฮร์รี่เคนมีโอกาสลุ้นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล เนื่องจากอารันเชเลอร์ทำไว้ 260 ประตู และตอนนี้แฮร์รี่เคนซัดไปแล้ว 204 ประตู ขาดอีก 56 ประตูเท่านั้น และผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นได้ในซัมเมอร์นี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ หากมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากติดตามเพจ Red Devil Zone ไว้ในอ้อมใจของแฟนเพจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ